สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับครูใหม่อยากเล่า วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกฎหลอนๆอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเว็บ read arise dot com นะครับ กับนักเขียนที่มีชื่อว่า Midnight Every Time ที่ทำให้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ กฎหลอนๆของการแก้ศูนย์รอมผของนักเรียนชั้นม สาม และม หก โดยปกติแล้ว หลังจากงานปัจฉิมนิเทศ ทางโรงเรียนจะมีการแก้ศูนย์รมสและมผของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและหก เพราะถือว่าจบไม่พร้อมรุ่นต้องมาเรียนซ้ำอีกหนึ่งเทอม แต่ในโรงเรียนสรรพสุทินวิทยาคมของเรา จะมีการรับสมัครเด็กนักเรียนในระดับต่างๆ เพื่อมาแก้ผลการเรียนในช่วงปิดเทอมของสายสามัญ แต่การแก้ผลการเรียนในช่วงนี้มันจะค่อนข้างยุ่งยากเป็นพิเศษ เนื่องจากนักเรียนที่สมัครใจมาแก้ผลการเรียน โดยเฉพาะเด็กหอนั้น จะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านจนกว่าพวกเขาจะทำผลการเรียนที่สมบูรณ์ เอาล่ะ ขอความร่วมมือนักเรียนให้ทำตามกฎอย่างเคร่งครัด นี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง หรือการอำของคุณครู กฎข้อที่หนึ่ง นักเรียนทุกคนที่มาแก้ศูนย์รอ มส มผนั้น จะต้องเข้าพักอาศัยในหอพักนักศึกษา ตรงหน้าหอพักจะมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ อาจารย์ผู้ดูแลจะเรียกรวมตัวนักเรียนมาให้กราบไหว้และบอกกล่าวกับเจ้าที่ หากไม่ทำเช่นนั้น พวกรุ่นพี่ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือสัมภเวสีรอบๆ จะเข้ามาอยู่ในห้องของคนที่ไม่ยอมบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง กฎข้อที่สอง การไปติดต่อแก้ผลการเรียนนั้น จะต้องไปที่อาคารอำนวยการพร้อมกัน ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกา ไม่เช่นนั้น การแก้มันจะยุ่งยากมากขึ้นกว่าเดิม กฎข้อที่สาม จงคำนึงไว้เลยว่า คุณครูที่มาคุมการแก้ศูนย์รอมสมผนั้น ไม่ใช่คุณครูที่พวกเธอรู้จัก บางคนก็อาจเพียงคนแปลกหน้า หรือไม่ก็เป็นครูที่เสียไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่ยังคงยึดติดเพราะห่วงนักเรียนจะเรียนไม่จบและซ้ำชั้น กฎข้อที่สี่ ในระหว่างการทำงานแก้อยู่นั้น ห้ามวอกแวกไปทำสิ่งอื่นอย่างเด็ดขาด ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นเวลาพักผ่อนนอนหลับ หรือกิจวัตรประจำวันต่างๆ เช่น เข้าห้องน้ำ ทำความสะอาด ให้ทำอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ทำเสียงดังจนเกินไป กฎข้อที่ สี่จุดหนึ่ง หากนักเรียนผู้ใดรู้จักคาถาไล่ผี แนะนำว่าให้สวดทุกครั้งที่ได้กลิ่นศพหรือกลิ่นธูป มันจะทำให้พวกรุ่นพี่หายไป และจะไม่มารบกวนพวกเธอในระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็มากพอที่จะสามารถทำงานแก้ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะมักมีรุ่นพี่บางคนต้องการจะเอาน้องๆไปอยู่ด้วยกันบนหอพักชั้นที่ห้า กฎข้อ สี่จุดสอง หอพักเรามีแค่ชั้นสี่ ดังนั้นชั้นที่ห้าจึงไม่มีอยู่จริง เล่ากันปากต่อปากของชาวหอพัก ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเห็นพวกเขาเดินไปมาที่หอพัก ตอนวันหยุดหรือวันพระกลางวันแสกๆ ก็เคยเจอมาแล้ว กฎข้อที่ห้า หากในระหว่างการนำงานไปส่งตามรายวิชาการต่างๆ แล้วพบเจอกับคุณครูที่อยู่ในห้องตามวิชาต่างๆ ให้สังเกตลักษณะของคุณครูแต่ละท่านให้ดี หากมีสภาพปกติ ไม่มีริ้วรอยเปื้อนติดร่างกาย นั่นหมายความว่าสามารถส่งงานได้ตามปกติ กฎข้อที่หก แต่ถ้าหากคุณครูท่านนั้น ตามตัวเสื้อผ้ามีรอยเปื้อนหรือมีกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายศพขึ้นอืด กลิ่นน้ำเลือดน้ำหนอง บ้างก็สภาพบิดเบี้ยวจนผิดมนุษย์ ให้นักเรียนวิ่งกลับมาหอพักให้เร็วที่สุด ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะพวกมันเป็นวิญญาณชั่วร้ายปลอมตัวมาเป็นคุณครู เพื่อไล่ล่าเอาชีวิตเด็กไปเป็นตัวตายตัวแทน กฎข้อที่เจ็ด หากตะวันลาลับขอบฟ้าไปแล้ว การหนีออกจากอาคารกลับหอพัก จึงเป็นไปไม่ได้ ให้นักเรียนรีบหนีเข้าไปซ่อนตัวในห้องสมุด ซึ่งซ่อนได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น หากว่าในห้องมีเด็กหนุ่มร่างสูงสวมใส่เครื่องแบบของโรงเรียนในสมัยก่อน กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงมุมห้อง นั่นคือพี่วัน เขาเป็นรุ่นพี่ที่เสียชีวิตในห้องสมุดเมื่อ สามสิบ ปีก่อน แสดงว่านักเรียนปลอดภัยแล้ว ออกจากห้องสมุดได้ตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งเป็นต้นไป กฎข้อที่แปด ตลอดเวลาที่อยู่ในห้องสมุด ห้ามหลับอย่างเด็ดขาด เพราะพี่วันนั้นเป็นผีที่คุ้มดีคุ้มร้าย ห้ามพูดจาหยาบคายใส่พี่เขาอย่างเด็ดขาดเชียว หากเผลอพูดออกไป ให้รีบกล่าวขอโทษให้ทันที แล้วพูดว่าพรุ่งนี้จะทำบุญให้ พอวันรุ่งขึ้นให้นำขนมชั้นกับน้ำเต้าหู้มาวางไว้บนโต๊ะที่มีกระถางธูปจุดธูปหนึ่งดอก บอกพี่วันว่าตนนำขนมมาให้แล้ว กฎข้อที่เก้า หากปักธูปลงได้แล้ว แสดงว่าพี่วันหายโกรธเธอแล้ว ในวันถัดไปให้ตื่นแต่เช้า เพื่อรอพระสงฆ์ซึ่งท่านจะออกบิณฑบาตผ่านหน้าประตูรั้วโรงเรียนทุกเช้า ตักบาตรแผ่เมตตา ทำบุญให้กับพี่วัน นอกจากพี่เขาจะตายโหงแล้ว ยังเป็นผีไร้ญาติอีก เลยไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้จนถึงทุกวัน กฎข้อที่สิบ ในระหว่างที่กำลังทำงาน หากได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ อยากให้ลงไปหาหรือออกนอกหอพักในยามวิกาล ต้องทำหูทวนลม อย่าได้เชื่อทุกอย่างที่มันพูดออกมา และห้ามขานรับอย่างเด็ดขาด กฎข้อที่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออกจากหอพักช่วงเวลาสามทุ่มตรงของคืนวันพระ กับวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำอย่างเด็ดขาด เหตุเพราะว่าในคืนนั้นสัมภเวสีจะเยอะและดุร้ายมากเป็นพิเศษ แต่พวกมันจะเข้ามาระรานพวกเราไม่ได้ เพราะบารมีของเจ้าที่เจ้าทางคอยคุ้มครองเอาไว้ จะออกจากหอพักตั้งแต่หลังจากเวลาตีห้าครึ่งเป็นต้นไป กฎข้อที่สิบสอง หากพวกเธอรอดชีวิตมาจนถึงตอนที่แก้ผลการเรียนเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าพวกเธอปฏิบัติตามกฎอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ก่อนจะกลับบ้าน กรุณาตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนว่าได้ลืมอะไรไว้หรือเปล่า หากว่าลืมอะไรเอาไว้ สิ่งนั้นก็จะหายไปตลอดกาล ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่มาก่อน อย่าคิดที่จะตามหาของที่หายไป ในกรณีนี้จะใช้ไม่ได้กับเด็กหอ โชคดีกับการทำงานไปด้วย พร้อมกับทำตามกฎไปด้วย ด้วยความหวังดีจากผู้อำนวยการโรงเรียน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกฎหลอนๆนะครับ ก็คือกฎหลอนๆของการแก้ศูนย์รมสมผของนักเรียนชั้นมสามและมหกนะครับ เพื่อที่จะจบการศึกษา ก็หวังว่านะครับ ผู้ฟังนะครับจะชอบในการเล่าของผม ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาเล่าอีกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ